พระกษัตริย์จักรีวงศ์องค์ที่10ดุจน้ำทิพย์ฟ้าประทานผ่านสวรรค์ พระบารมีเป็นเอกอเนกอนันต์ จอมราชันทิบดีเป็นศรีไทย ขอพระองค์ทรงเดชปกเกศราช ขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ พสกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองข้าราชการและพสกนิกรจังหวัดระยอง